สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า The Roblox Farlands นะครับทุกคน ซึ่ง map นี้เนี่ย เวลาเกมปกติแล้วถ้าเกิดว่ามี map ใหญ่ๆอ่ะ แล้วเราออกไปจากจุดศูนย์กลางของ map อย่างเงี้ย มันก็จะเริ่ม lag เหมือน Minecraft ก็จะเกิด bug ขึ้นใช่ไหม Roblox ก็เป็นเหมือนกันครับทุกคน เราจะออกไปกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่100,000 100,000แล้วนะฮะ นี่ดูหน้าเรา หน้าเรายังไม่ค่อยเปลี่ยนไปมากนะ เราไปกันต่อเลย ตอนนี้ 500,000 ตัวผมเริ่มสั่นแล้วนะครับทุกคน ต่อไปหนึ่ง อันนี้1 ล้าน1 ล้าน โอเค โอ้โห สั่น โอ้โห เป็นโมเสสเลย ต่อไป2 ล้าน เราจะยังไม่หยุดแค่นั้น5 ล้าน อันนี้คือเท่าไหร่เนี่ย10 ล้าน โอ้โห10 ล้านแหลกมาก อันนี้ โอ้โห อ่านไม่ออกแล้วอะโอ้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 โห ตัวอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้อันนี้คือแบบแทบจะแบบว่ากลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วนะทุกคนไปกันต่อ โอเค สรุปก็คือเราก็เอือกไม่เหลือชิ้นดีเลยนะหมอตอนนี้คือบั๊กสุดๆแล้วเพราะว่าเราออกมาจากจุดศูนย์กลางของแบบโคตรๆเลยนะครับทุกคน พอพูดถึง Farlands แล้วเนี่ย แล้วก็จะไป map ต่อไปกันเลยครับทุกคน map นี้นะครับ map ต่อไปของเราก็จะเป็น map ที่จะรวมผู้เล่นทุกคนเนี่ย หมดเลย แต่ละ ID มันก็จะเรียงตามตัวเลขไปนะครับทุกคน ไหนดูซิ อันนี้น่าจะเป็นแอดมินของ map นี้นะก็ เรามาดูบัญชีแรกกันเลย ไหนบัญชีแรก ไหนกัน นี่ Roblox โอ้โห Roblox เล่นตัวเอง โอ้โห มหัศจรรย์มาก ต่อมาบัญชีต่อไปคือจอห์นโด ต่อไปเป็นเจนโดนะทุกคน แล้วก็อันต่อไปเนี่ยมันโดนแบนไปแล้วเนี่ย อุ้ยมีผมให้ดีจังวะ อันต่อไปนี่ก็คือโดนแบนไปแล้วมั้งเขาออกไปก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้คือโดนแบน ส่วนนี้คือรหัสลบ อ๋อ ลบ ใช่ลบ ต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย23โอ้โห น่าประหลาดมาก เราจะมาหาว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เท่าไหร่นะทุกคน คิดว่าผมจะเป็นคนที่เท่าไหร่ โอ้สั่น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  อะไรเนี่ย 2,507,531,232 เป็น ID เท่านี้นะครับทุกคนก็โอ้โหสั่นสั่นสั่น โอ้สั่นไม่หยุดเลยสั่นไม่หยุดเลยสั่นไม่หยุดเลยโอ้ตายแล้วตายแล้ว ทำไมมันสั่นขนาดนี้เล่า แล้วดูเพื่อนข้างๆเราหน่อยสิ อะไรเนี่ย โอเคเพื่อนข้างๆเราก็ยังปกติดีอยู่แต่ดูเหมือนภาพแถวๆนี้มันจะเป็นโมเสสนะครับทุกคน <laughs> ดูบั๊กมากเลย แล้วทุกคนเนี่ยยังจำคุณ ฮิวโก้ได้หรือเปล่าอ่ะ คุณฮิวโก้เรามาหากันเลย หาง่ายๆหาง่ายๆคุณฮิวโก้ชื่ออะไรสักอย่างนะจำได้อยู่จำได้อยู่ โอเค ค้นหา คุณฮิวโก้เป็นคนที่เท่าไหร่ ไหนคุณฮิวโก้ เฮ้ยนี่ไงคุณฮิวโก้ ทุกคนน่าจะจำได้นะจากคลิปฆาตกร murder นั้นนะ แล้วก็มาหาคุณโนโน่กันต่อเลยนะว่าจะคุณโนโน่เนี่ยเป็นคนที่เท่าไหร่กันนะ เลยไม่ได้ดูเลยเนี่ยเป็นคนที่ คุณฮิวโก้เนี่ยเป็นคนที่โอ้โหเลขโอ้โหอ่านไม่ออกอ่าน 5,800โอเคช่างมันเถอะ มาหาผู้เล่นดีกว่า ไม่ไหวสุดจะทนแล้ว โนโน่771111111111111 1คุณคิดว่าคุณโนโน่เนี่ยจะเป็นคนที่เท่าไหร่โอ้ขอโทษทีเสียงลายแจ้งเตือน เอาหาสิเฮ้ย คุณ โอ้ทำไมคุณโนโน่ skin ไม่โหลด ปกติคุณโนโน่จะแต่งตัวเป็น skin สีทองตัวนั้นไม่ใช่เหรอ skin ไม่โหลดแน่เลยครับทุกคน แย่จุง โอเคก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสัก 2-3 อาทิตย์และทุกคนก็น่าจะคิดถึงมากเลย ทีนี้ทุกคนก็น่าจะหายคิดถึงผมแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เป็นสกรีนเลย